รับหมวกก็จะให้มายืนถ่าย รับ คุณหมวยจับถาดทูบจับถาดทูบแล้วมองกล้อง มองกล้องทางนี้ก่อนแล้วค่อยมองไปทาง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม
เฮงเฮงรวยๆนะครับ การค้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดรับพรนะครับ
四行龙，财旺光吉，身体健康，我财大堂，阿健平安，大吉大利，万事如意，吉利高兴，嘿嘿嘿，哈哈哈，รวยรวยรวย
ถ่ายรูปก่อนนะ ครับเข้าไปยืนถ่ายรูปก่อนคู่กันเลยครับเอาช่างภาพเตรียมถ่ายนะครับ จับแล้วมองกล้องก่อนเดี๋ยวเช็คมองครับแล้วก็ถ่ายรูปก่อนครับ ขยับหน้าสิค่อยตั้งแล้วจับทั้งคู่มองกล้องอีกครับ ครับมองกล้องครับจับข่าวครับ ครับ ได้ครับ พนมมือรับพรครับทุกคน
哎，行龙，财光光喜，身体健康，旺财大堂，阿健平安，大吉大利，万事如意，吉利高兴，嘿嘿嘿，哈哈哈，รวยรวยรวย
รับทูบแล้วยืนคู่กันก่อน
หนึ่งสองสาม เที่ยวมากันครับ
ก่อนครับมองกล้องนะครับ
โอเคครับโอเค
财旺光气，身体健康，国财大汉，家庭平安，大吉大利，万事如意，吉利高兴，เฮงเฮงเฮง 好好好，รวยรวยรวย
คู่กันนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม ครับผม นะครับหนึ่งสองสาม
ภาพจะได้สวยนะครับ
หนึ่งสองสาม เอาได้นี้ครับครับผมหนึ่งสองสาม ครับผม หนึ่งสองสาม
ยิ้มเลยนะครับภาพจะได้สวยนะ
身体健康，国财大汉，
ท่านจะได้เป็นประโยชน์ ในงานที่เราจะนี้
家庭平安，大吉大利，万事如意，吉利高兴，
ในงานที่เราจะแห่เราจะไม่มีการไหว้ วันนี้เริ่มงานทีเรามีงานนมัสการของงานนมัสการ
เฮ งเฮงเฮง 好好好，
งานนมัสการ
รวยรวยรวย
นะครับท่านณวันที่ 14 เวลา 4:30 น.เราจะเริ่ม
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
ทำพิธี
คู่กันเลยครับเข้าไป 3คนเลยครับถ่ายรูปก่อนนะครับ
อัญเชิญท่าน แล้วก็ขึ้นรถเพื่อขึ้นขบวนแห่นะครับชมบ้านชมเมืองโดยการไหว้บอกกล่าวของเรานะครับเราก็จะไหว้เริ่มต้นตั้งแต่
กล้องนู้นก่อนก็ได้ครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม
นะครับโดยอัญเชิญองค์เจ้าพ่อหลักเมืองไปเป็นองค์ประธาน นะครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นองค์ปึงเถ่ากงอัญเชิญองค์ไท้เซียงโกซูนะครับหรือองค์เซียงซูได้มีพิธีอัญเชิญท่านมาร่วมในงานเทศกาลนี้เช่นเดียวกันดังนั้นท่านมีรับทราบว่า บ้านนี้เจ้าของบ้านนะครับได้นำจิตใจที่กรรมฐานและสมาธิ
ยิ้มหน่อยนะครับรูปจะได้สวยนะครับทุกคนนะครับ
ขอ ทับทิมท่านมาเสริมทับทิมเพื่อเป็นองค์มหาราชนะครับ ในของงานเราครับ องค์เทพองค์นี้จะเป็น เสาฟ้าดินของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้อัญเชิญท่านโดยประทับทรงครั้งที่สองเพื่อทำการรับคุ้มเขียดหรือในภาษาไทยคือรับจากความสิริมงคลนะครับ
ท่าน
ทำการนี้จะต้องเจริญรุ่งเรืองมีการงาน
ได้แล้ว
โอเคป่ะ
คิดหวังสิ่งใด
ครับภาพออกมาจะได้สวยนะครับ ยิ้มทุกคนนะครับ ทำไมจะ
เมื่อกี้ลงไปแล้วนะ ถึงแล้ว เอาเมื่อกี้โพสต์ไปแล้วนะ อ้าวชิบหายเลยโอ้ตายห่าดันเป็นเรื่องจริง
เฮงๆรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ใส่เองงใส่ว่าความจริงสิ่งที่เกี่ยวข้องว่าใส่หัวถังหาเจงเพลงอังไตติดไตลีวังเซอร์ยูอีจีลีเกาเซ เฮงเฮงเฮง ฮ่อฮ่อฮ่อ รวยรวยรวย
เดี๋ยวผมไปดูให้ที่โต๊ะเผื่อ เอารูปไปใช้
ดูเข้ามาจับด้วยครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดสิ่งใด
生意兴隆，财旺光景，身体健康，发财大堂，家庭平安，大吉大利，万事如意，事业高升，เฮงเฮงเฮง ฮ่อฮ่อฮ่อ รวยรวยรวย
กรรมการอธิษฐานเลยครับ เรียกเป็นระดับ เรียก พูดกัน
อ่ะพูดรูปหนึ่งก็ได้อ่ะครับ1 2 3ครับเชิญเลยครับ
โอเคครับ
กันครับเข้ามาด้วยกันเจกเข้ามาเลยครับขออนุญาตครับ1 2 3และ1 2 3ขอเจกเข้าอีกรูปหนึ่งครับเจก3ขอบพระคุณครับ
生意兴隆，财旺光景，身体健康，发财大堂，家庭平安，大吉大利，万事如意，事业高升，เฮงเฮงเฮง ฮ่อฮ่อฮ่อ รวยรวยรวย
รับนะครับทุกคนครับอยากได้แล้วอธิษฐานเลยนะครับ
ได้